จบจากงานประมูลคราวที่แล้ว ในปีนี้ก็มาถึงวันเกิดของเบบี้อีกครั้ง เบบี้หรือว่าเบบ เป็น sugar baby ของฉัน เธอเป็นคนรักของฉันในตอนนี้ ฉันอยากจะรู้ว่าเธออยากจะได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด แต่ฉันเนี่ยก็ซื้อให้เธอสารพัดอย่างแล้วในแต่ละปีที่พวกเราได้อยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าปีนี้เบบจะต้องการอะไรบ้าง ฉันก็เลยเรียกเธอเข้ามา เพื่อที่จะถามความต้องการของเธอ ก่อนที่จะเลือกของขวัญดีๆ เพื่อทำให้เบบดีใจ
มาม่าคะ ให้เบบมาหามีอะไรเหรอคะมาม่า อยากให้เบบทำอะไรให้หรือเปล่าคะวันนี้ เบบว่าจะชวนมาม่าไปเที่ยวอยู่พอดีเลยอะค่ะ
เบบี้ของแม่ นี่ก็ใกล้จะวันเกิดของเบบี้ในปีนี้แล้วนะจ๊ะ ปีที่แล้วนะพวกเราก็ได้ไปงานประมูลกันหลายครั้งในช่วงวันเกิดของเบบ แต่แม่ไม่รู้ว่าปีนี้ เบบี้อยากจะได้ของขวัญวันเกิดเป็นอะไร แม่คิดไม่ออกจริงๆ เพราะทั้งบ้านทั้งรถ แล้วก็ทุกๆอย่างที่แม่ได้ให้เป็นของขวัญกับเบบ หลายปีที่ผ่านมาแม่ก็ให้แทบจะทุกอย่างแล้ว ปีนี้แม่เดาใจเบบไม่ถูกจริงๆเลยนะ ว่าเบบี้ของแม่อยากจะได้อะไร ไหนลองใบ้ให้แม่ฟังบ้างสิจ๊ะ ว่าตกลงแล้วเบบี้ ปีนี้ในวันเกิดอยากได้อะไรกันแน่
เบบี้ไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกค่ะมาม่า ขอแค่มาม่าอยู่กับเบบ เบบก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ ให้มาม่าแข็งแรงอยู่กับเบบนานๆนะคะ ของทุกอย่างเบบก็มีแทบทั้งหมดแล้วนะคะ
แน่ใจเหรอเบบี้ ว่าหนูไม่อยากได้อะไรเลย หรือว่าจะให้แม่ซื้อแบบเดิมก็ได้นะ หรือจะให้แม่พาไปเที่ยวดีล่ะ ลองนึกดูสิ หนูไม่ได้อยากได้อะไรจริงๆหรอจ๊ะเบบี้ของแม่
เบบี้ก็คิดดูแล้วนะคะคุณแม่ ถ้าเกิดว่าจะเป็นที่ดินที่เราเคยซื้อเก็บเอาไว้ เราจะซื้อเพิ่มหน่อยก็ดีนะคะมาม่า เบบี้คิดว่า น่าจะซื้อที่ดินสักแห่งนะคะ เผื่อเบบี้จะเอาไว้ทำอะไรในอนาคตนะคะมาม่า มาม่าว่ายังไงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาม่าไม่สะดวกที่จะซื้อที่ดินก็ไม่เป็นไรนะคะ เบบี้แค่คิดว่าพักหลังมาเนี้ยที่ดินราคาขึ้นตลอดเลยอะค่ะ เผื่อว่า คุณแม่ที่รักของเบบอะ จะได้มีที่ดินเอาไว้ด้วย ซื้อให้เบบเก็บไว้ ก็เท่ากับว่าเราสองคนได้ประโยชน์ทั้งคู่ยังไงล่ะคะ เก็บให้เป็นทรัพย์สมบัติ ของพวกเรา ถ้าเกิดว่าอีกหน่อยเบบี้ไม่อยู่กับแม่แล้ว แม่ก็จะได้มีที่ดินพวกนั้นเอาไว้ไงคะ ซื้อเป็นชื่อของมาม่าก็ได้นะคะ เบบี้โอเคค่ะ วันเกิดเบบี้ไม่สำคัญ เท่ากับการที่เบบี้อยู่กับแม่ทุกๆวันหรอกนะคะ
ปากหวานจริงๆเลยนะเบบี้ เบบเนี่ยชอบพูดจาหวานกับแม่อยู่เรื่อย เอาเถอะ เอาเป็นว่าแม่จะซื้อที่ดินก็ได้ แต่แม่ไม่ซื้อเป็นชื่อของแม่หรอกนะ แม่จะใช้ชื่อเบบนั่นแหละ เบบี้ของแม่ ก็เบบเป็นที่รักของแม่ยังไงล่ะจ๊ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะมาม่าว่าแต่จะซื้อที่ดินที่ไหนดีล่ะคะ เบบาก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้ซะด้วยสิคะ
ถ้าเกิดว่าที่ดินตอนนี้ที่ราคาดี น่าจะเป็นที่ดินทางธรรมชาติ อาจจะเป็นบนภูเขา แต่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ แม่จะเลือกที่ดีที่สุดให้กับเบบี้ละกัน ส่วนอีกที่แม่จะซื้อในเมืองให้นะ ได้ข่าวว่าที่โมนาโกตอนเนี้ยครองแชมป์ราคาอสังหาริมทรัพย์แพงที่สุดในโลกเลย ถ้าซื้อเอาไว้อนาคต ราคาจะต้องขึ้นแน่ๆ ได้ข่าวว่าที่ดินตารางฟุตละ 5,350 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปเลยนะ หรือว่าเบบี้ของแม่อยากจะได้ที่ดินแถวฮ่องกง ลอนดอน เจนีวา หรือปารีสดีล่ะจ๊ะ
โอ๊ยมาม่าคะเอาใจเบบี้จังเลยอะค่ะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ อยากให้ถึงวันเกิดไวๆ เอาที่ดินที่ไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่มาม่าจะเซอร์ไพรส์เบบี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนั้นน่ะมาม่าต้องอยู่กับเบบทั้งวันเลยนะคะ เบบอะยังไงก็ได้ค่ะ แต่อยากให้มาม่าอยู่กับเบบในวันเกิดอะค่ะ เราจะได้ฉลองไปด้วยกันค่ะ
ได้สิจ๊ะเบบี้ที่รักของแม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่จะดูที่ดิน แล้วก็เอาไว้มาเซอร์ไพรส์วันนั้นก็แล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะมาม่าขอบคุณนะคะคุณแม่ของเบบ
เฮ้ยนี่พวกเธอได้ข่าวมาบ้างไหมว่ายายเบบี้ยาย sugar baby ของคุณนายคริสเศรษฐีสิงคโปร์คนนั้นเนี่ย คราวก่อนมันหักหน้าเพื่อนๆของเราทั้ง3คนในงานประมูลปีที่แล้วจำได้ไหม
จำได้สิจำได้ ยายเบบหรือยายเบบี้ยาย sugar baby ของคุณนายคริส หล่อนน่ะเคยหักหน้าเพื่อนๆของเราทั้ง3คน ตอนนั้นที่งานประมูลปีที่แล้ว ทั้งเบนซี่ แคนดี้ แล้วก็หลิงหลิง ยายเบบอะนะ มันชิงตัดหน้า สินค้าในงานประมูลไปหมดเลยของดีๆอะยายเบบี้เอาไปหมดเลยอะ โอ๊ยจริงด้วยสิ คราวที่แล้วว่าเพื่อนๆของเราทั้ง3คนต่างก็โดนยายเบบี้มันทำร้ายกาจเอาไว้ คราวเนี้ยเพื่อนๆพวกนั้นอยากให้เราอะมาแก้แค้นให้กับพวกหล่อน และเราจะทำยังไงกันดีล่ะฮะ แชรี่ มินชี่
เธอไม่ต้องเป็นกังวลกันไปหรอกนะ แชรี่ เจนนี่ เดี๋ยวฉัน มินชี่ คราวเนี้ยจะจัดการยีเบบี้ ให้มันเสียหน้า ไม่กล้าผงาดขึ้นมา โดดเด่นไปกว่าพวกเราได้ มันทำกับเพื่อนๆของพวกเราเอาไว้ คอยดูด้วยกันฉันจะแก้แค้นให้พวกหล่อนเอง และคราวนี้ได้ข่าวมาว่านะ ยีเบบี้อ่ะ มันจะกว้านซื้อที่ดินอะไรสักอย่างที่คุณคริสจะเป็นคนซื้อให้มันนั่นแหละ จะคิดว่าฉันจะไปซื้อที่ดินตัดหน้ามันยายเบ๊บแบบมันจะได้ไม่มีของขวัญวันเกิดยังไงล่ะ ที่ดินที่ดีที่สุด เดี๋ยวฉันจะไปบอกเฮียของฉัน เพื่อให้เฮียโป้ของฉันนะซื้อที่ดินตัดหน้ายายคริสอะไรนั่นก่อน เพื่อไม่ให้คุณนายคริสได้ของขวัญไปให้ยายเบบพวกเธอว่าแผนนี้ดีหรือเปล่าล่ะ
ฉันก็ว่าดีเลยนะมินชี่ จัดการมันเลยจ้ะ เธอรีบไปบอกเฮียของเธอเลยนะ ให้เขารีบซื้อ ได้ข่าวว่าแฟนของเธอน่ะรวยมากไม่ใช่หรอ ถึงแม้ว่าเธอจะไปเป็นเมียน้อย อุ๊ย ขอโทษทีนะ ถึงแม้ว่าเธอจะไปเป็นกิ๊กของเฮียโป้ ใช่แล้วล่ะ มินชี่ ถ้าอย่างนั้น ฉันเจนนี่ก็ขอฝากความหวังไว้กับเธอแล้วกัน ขอให้เฮียโป้แฟนเธอสามารถจะซื้อที่ดินตัดหน้าเยเบบี้ได้
แน่นอนล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปบอกเฮียเดี๋ยวนี้ เฮียโป้คะ คือว่า มินชี่อยากจะได้ของขวัญ ของขวัญเนื่องในโอกาสอะไรมินชี่อยู่ดีๆจะมาขอของขวัญจากเฮียอย่างเงี้ยเนี่ยนะ เฮียกำลังจะออกไปทำงานน่ะ มาลังตัวเฮียไว้แบบเนี้ย เธอมีอะไรอย่างนั้นเหรอมินชี่ หมู่นี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเลยนะ
ก็คือว่ามินชี่อะไปสังสรรค์กับเพื่อนๆมานะคะ ก็เห็นว่าเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เขาได้ของขวัญจากแฟนเขาเยอะเลยอะมินชี่ก็เลยอยากจะมาขอจากเฮียบ้างนะคะเฮียโป้ เอางี้นะคะ คือมินชี่มีรายการที่ดินราคาแพงอะค่ะ ก็ไม่กี่พันดอลลาร์สหรัฐหรอกนะคะ คือมินชี่อยากจะให้เฮียโป้อะค่ะซื้อให้มินชี่หน่อยได้ไหมคะ ทุ่มเงินดูแลมินชี่บ้าง นานๆทีมินชี่ก็ไม่ได้จะขออะไรเฮียบ่อยนักหรอกค่ะ
ที่ดินราคาตั้งหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐเหรอ แล้วอย่างนี้เฮียจะไปเอาเงินที่ไหนมาล่ะฮะ มินชี่นี่เธอคิดว่าเฮียมีเงินมากขนาดนั้นเลยเหรอ
โถเฮีย เฮียก็รวยจะตายอ่ะ ธุรกิจฟาร์มสุกรกับโรงฆ่าสัตว์ของเฮียก็เป็นไปได้ด้วยดีนี่คะ เงินก็ล้นหลาม แค่เนี้ยซื้อให้มินชี่หน่อยได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าได้ที่ดินพวกนี้แล้วก็ ที่โมนาโกแล้วก็ที่ดินภูเขาผืนนี้นะคะ มินชี่จะไม่ขออะไรเฮียอีก เป็นเวลาหลายปีเลยนะคะ มินชี่จะไม่ดื้อไม่ซนกับเฮียเลยค่ะ ขอร้องแล้วค่ะเฮีย
เอาละเอาละถ้าเกิดว่าเธออยากจะได้มันนักหรอกก่อนนะ เดี๋ยวเฮียจะลองดูเงินสำรองว่าจะสามารถซื้อไว้เก็บได้หรือเปล่า ไอ้ที่ดินเหล่านี้ ก็ได้เดี๋ยวเฮียจะลองดูให้นะ
อุ๊ย มินชี่ขอบคุณมากเลยนะเฮีย ขอบคุณนะคะ หม่าม้าคะ รู้สึกว่าที่ดินที่หม่าม้าจะซื้อให้กับเบบอะค่ะ ตอนนี้เหมือนจะมีคนจองไปแล้วนะคะ เบบแค่โทรติดต่อไปสืบข่าวดูเท่านั้นนะคะว่าที่ดินว่างคนจองหรือเปล่า แต่ได้ข่าวว่ามีคนขอซื้อไปแล้วอะค่ะ รู้สึกจะเป็นเศรษฐีสักคนนะคะ เขาเหมือนว่าจะซื้อไปเป็นของขวัญ Sugar baby ของเขานะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะหม่าม้า เอาไว้ค่อยหาอย่างอื่นเป็นของขวัญให้เบบก็ได้ค่ะ หรือถึงแม้ว่าจะไม่มีของขวัญอะไร เบบก็ไม่เสียใจหรอกนะคะ
ไม่ได้หรอกนะเบฟ เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวแม่จะโทรไปคุยกับเจ้าของที่เก่าเขาว่าเขาจะขายให้ใครกันแน่ ตอนนี้ทางเศรษฐีฝ่ายนั้นก็แค่จองไม่ใช่หรอ เดี๋ยวแม่ขอเช็คดูก่อนนะ รู้สึกว่าเศรษฐีคนนั้น จะชื่อว่าเฮียโบอะไรสักอย่างนี่นะ ได้ข่าวว่าเขาก็มีเมียหลวงอยู่แล้วคนหนึ่ง แต่มีเมียน้อยเต็มไปหมดเลย ถ้าเขามีตังค์อยากจะซื้อตัดหน้าแม่แล้วก็ไม่ว่าอะไรเขาหรอกนะ แต่ขอให้เขาเอาแน่ ไม่อย่างนั้นแม่จะซื้อที่ดินพวกนั้นเอง
แต่ที่ดินพวกนั้นรวมกันก็ราคาหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะมาม่ามาม่ามีตังค์แน่เหรอคะ ถ้าเกิดว่ามาม่าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เบบไม่เอาก็ได้ค่ะ คิดไปคิดมาก็สิ้นเปลืองเหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเบบก็คิดว่าที่ดินเหล่านี้เบบจะเอาไว้บริจาคนะคะ จะเอาไว้ให้กับพวกเด็กกำพร้าหรือผู้ประสบภัย เพราะตอนนี้มีภัยพิบัติไปทั่วโลกเลยนะคะ เบบว่าจะรับเลี้ยงคนแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะ มาอยู่ในที่ดินเหล่านั้นแทน เพราะเบบก็คงไม่ได้ใช้ที่ดินทำอะไร เบบทำไม่เป็นนะคะมาม่า เอาแบบนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวยังไงถ้าซื้อได้เบบจะบริจาคอีกที
เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะทุ่มเงินที่จะซื้อที่ดินนั้นในราคา3 เท่า ดูสิว่าไอเสี่ยโบ้เลยนั่นน่ะ มันจะมีตังค์มาสู้กับแม่ได้ไหม ถ้ามันจะซื้อที่ดินราคาถูกกว่า ยังไงเจ้าของที่เขาก็ต้องขายให้กับพวกเรา ถ้าแม่ทุ่มเงินมากถึง3 เท่า ยังไงพวกเราต้องได้ที่ดินเหล่านั้นมาครอง
นี่เหรอคะมาม่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหลักหลายพันล้านดอลลาร์นะคะ ถ้าเกิดแม่ทุ่มเงิน3เท่าแบบนั้นน่ะ มันก็กลายเป็นหลักราคาหมื่นดอลลาร์เลยล่ะสิคะมาม่า
ก็แค่5,000 กว่าล้านดอลลาร์ อีก3 เท่าก็ไม่เท่าไหร่หรอก แค่หลักหมื่นดอลลาร์เท่านั้น แม่ก็ยังไหวอยู่นะ ขนหน้าแข้งก็ไม่ร่วงหรอกจ้าเบบี้
แต่ว่าเบบี้ไม่อยากจะรบกวนเงินในกระเป๋าของมาม่าขนาดนั้นเลยอะค่ะ เอาแบบนี้นะคะมาม่า เอาอย่างนี้นะคะเบบว่ากระเป๋านาฬิกาแล้วก็เพชรอะค่ะที่เบบอะเคยประมูลในงานประมูลคราวก่อน เบบไม่อยากได้พวกมันแล้วละค่ะ เอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเบบอะจะไปขายของเหล่านั้นที่เคยประมูลได้มาในงานประมูลปีที่แล้ว แล้วก็เอาเงินมาสมทบทุนเพื่อที่จะซื้อที่แพงๆที่พวกเราอยากได้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับเบบ แบบเนี้ยหม่าม้าจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะดีไหมคะ
จะเอานาฬิกากระเป๋าแล้วก็เพชรที่เราเคยประมูลได้ ในราคาหลายพันล้านพวกนั้นไปขายเหรอ ป่านนี้ก็น่าจะได้กำไรพอสมควรนะเบบี้ ถ้าเกิดว่าเบบี้ตัดสินใจอย่างนั้นที่จะเอาเงินมาสมทบทุน แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนแม่ก็โอเคนะจ๊ะ รวมกับเงินของแม่ที่จะซื้อที่ดินเพื่อบริจาคให้กับผู้ประสบภัย แล้วก็เด็กๆที่ยากไร้ แม่ว่าเราก็จะได้ทั้งชื่อเสียง แล้วก็ได้ทั้งของดีๆ อย่างที่ดินเหล่านั้น น่าจะเป็นของขวัญที่เบบดีใจ
ใช่แล้วล่ะค่ะหม่ามา หม่ามาเนี่ยเก่งที่สุดเลยนะคะ แบบเนี้ยในงานวันเกิด เบบต้องให้รางวัลหม่ามาซะแล้วล่ะ
มาม่าขอรางวัลเป็นคืนนี้เลยได้หรือเปล่าล่ะ
ได้สิคะหม่ามา มานี่เลยค่ะ เดี๋ยวเบบจะช่วยดูแลหม่ามาให้ดีเองนะคะ เพราะว่าเบบรักหม่ามาที่สุดเลย
อย่าซนนึกเลยนะเบบ เฮ้ยนี่อะไรกันคะ เฮีย ไหนเฮียบอกว่าเฮียได้กว้านซื้อที่ดินเหล่านั้น ให้กับมินชี่แล้วยังไงล่ะคะทำไมตอนนี้การซื้อขายการจองที่ดินถึงถูกยกเลิกแล้วล่ะคะเฮีย แล้วนั้นเฮียไปโดนอะไรมาล่ะคะทำไมเฮียเป็นแผลที่หน้าแบบนั้นแดงๆอ่ะ เฮียบอกกับมินชี่สิคะ มีใครทำอะไรเฮียหรือเปล่าคะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะ หรือว่ายีเศรษฐีคุณคริส มันมาทำอะไรเฮีย เฮ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ก็คืออย่างนี้นะ เฮียน่ะ คงจะซื้อที่ดินให้เธอไม่ได้แล้วล่ะมินชี่
ทำไมล่ะคะเฮีย ก็แค่นั้นเองน่ะ มันก็น่าจะซื้อได้ไม่ใช่หรอคะ
ไม่ได้แล้วล่ะทุกอย่างก็ซื้อไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยคุณคริสเศรษฐีสิงคโปร์เขาว่าทุ่มเงินจำนวน3 เท่าในการขึ้นราคาที่ดินเหล่านั้น เฮียก็เลยไม่มีตังค์ไปซื้อตัดหน้าเขาละสิ ตอนเนี้ยที่ดินก็เป็นของคุณคริสไปแล้ว รู้สึกว่าเธอจะเอาไปให้เด็กของเธอนะนะ
จริงเหรอคะเฮีย ทำไมกลายเป็นเรื่องอย่างนี้ไปได้ล่ะ หอยเจ็บใจจริงๆเลยอะ แล้วทางคุณคริสเขาขึ้นเงิน3 เท่า และเฮียไม่มีเงินไปสู้กับเขาหรอคะ แทนที่จะได้ที่ดินเหล่านั้นมาให้มินชี่นะคะ
ตอนเนี้ยเฮียไม่มีตังค์แล้วล่ะ แม้แต่บาทเดียวก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
ทำไมล่ะคะเฮีย เฮียไม่มีตังค์เลยเหรอคะสักบาทสักดอลลาร์เฮียก็ไม่มีเลย เป็นไปได้ยังไงคะเนี่ยเฮียมาล้ออะไรมินชี่เล่นคะเนี่ย จะมากวนประสาทให้มินชี่โมโหหรือไงอ่ะยิ่งหงุดหงิดอยู่ด้วยนะคะ
ไม่ได้หรอกตอนเนี้ยเฮียไม่มีตังค์เลยเพราะว่า เมียของเฮียเมียหลวงที่จดทะเบียนด้วยกันน่ะเขารู้ว่าเฮียจะไปซื้อที่กับมินชี่เขาเลยโกรธมาก เมื่อเช้าก็เลยโดนตบไปเต็มๆมาเนี่ยที่เห็นที่แก้มเฮียเนี่ยความจริงโดนเมียตบมานะสิ เป็นรอยเล็บ3 เล็บแบบนี้แล้วแถมยังโดนข่วนอีกด้วย ตอนเนี้ยเฮียโดนยึดเอากระเป๋าเงินไปหมดแล้ว เพราะว่าไอ้คุณนายเมียเฮียมันจัดการทำแบบนี้กับเฮียเฮียก็เลยมีตังค์มาให้มินชี่แล้วในวันนี้สิ
โอ้ยได้ยังไงกันคะเฮีย นี่เฮียโดนเมียตบมาเหรอคะ แย่จริงๆเลยอ่ะทำไมเฮียไม่ระวังให้ดีล่ะ แล้วนี่คุณนายใหญ่เขารู้ได้ยังไงกันคะเนี่ยว่าเฮียจะซื้อที่ให้กับมินชี่
ก็เขาก็รู้สิก็พวกเธอเล่นเอาไปโพสในไอจีเมียฉันก็เลยรู้เลยความแตกเลยนะสิมินชี่เธอทำแบบเนี้ยนะออกไปจากบ้านเฮียเลยเพราะเดี๋ยวเมียเฮียกลับมาเดี๋ยวเธอจะโดนตบไปด้วยอีกคนนั่นเนี่ย
ว้ายตายแล้วคุณนายจะกลับมาเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นมินชี่รีบเก็บข้าวของออกไปก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคุณนายรู้ว่ามินชี่อยู่ที่นี่เดี๋ยวจะโดนตบ นี่พวกเธอฉันเสียท่ายายเบบี้จริงๆเลย สุดท้ายที่ดินพวกนั้นฉันก็เอามาไม่ได้ สุดท้ายยายเบบก็ได้ไปเป็นของขวัญวันเกิดเพราะคุณคริสน่ะเขาทุ่มเงินถึง3เท่า แถมเฮียโบของฉันน่ะยังโดนเมียตบมาอีกต่างหากอ่ะ ขอโทษนะแชรี่ ขอโทษนะเจนนี่ ฉันทำพลาดซะแล้วล่ะ เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะมินชี่ เธอแค่พลาดแค่คนเดียวยังเหลือพวกเราอีก2คน
ใช่ๆยังเหลือพวกเราอีก2คนนะจ๊ะ เอาแบบนี้ เดี๋ยวคราวหน้าฉันเจนนี่กับแชรี่2คนจะช่วยกันกำราบยายเบบี้มันเองอะจ้า เธอไม่เป็นไรนะจ๊ะมินชี่ เธอไม่ต้องเสียใจหรอกนะที่แพ้ยายเบบี้คราวนี้
ใช่แล้วล่ะมินชี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าฉันแชรี่จะแก้แค้นให้กับเธอเอง คราวนี้ยายเบบี้มันทำพวกเราเจ็บมาก แต่คราวหน้าฉันไม่มีวันยอมมันเป็นเด็ดขาด
ใช่จริงด้วย ฉันก็จะไม่ยอมมันเด็ดขาดเลยล่ะ คอยดูเถอะ
โอ๊ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ฝากด้วยนะแชรี่ เจนนี่ เพราะว่าฉันมินชี่อะสู้ไม่ได้จริงๆแล้วล่ะ ได้เลยเธอ ได้เลยจ้ะเพื่อน